การในหลาย ๆ พื้นที่ภาคเหนือนะครับทหารกองทัพภาคที่ 3 นำผู้ป่วยโควิด -19 เดินทางกลับภูมิลำเนาต่อเนื่องครับส่วนการเร่งตรวจหาเชื้อเชิงรุกชาวชุมชนรอบโรงงานแปรรูปไก่ที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ล่าสุดพบผู้ติดเชื้อกว่า 130 คนครับ บริษัท Golden Line Business จำกัดในเครือสหฟาร์มนะครับบ้านลำตะคล้อตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นโรงงานแปรรูปไก่ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียยังคงปิดและห้ามผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าพื้นที่ครับหลังจากพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในกลุ่มแรงงานล่าสุดมีผู้ติดเชื้อแล้ว 3,481 คนเป็นคนงานไทย 391 คนและแรงงานข้ามชาติ 3,090 คนนะครับจากแรงงานทั้งหมด 7,164 คน โดยผู้ที่ติดเชื้อได้รับการรักษาภายในโรงงานซึ่งจัดเป็นพื้นที่พักคอยพร้อมกับกักตัวกลุ่มเสี่ยงติดตามอาการ 14 วันครับนายสมพงษ์ทองหนูนุ้ยนายอำเภอบึงสามพันเปิดเผยว่าหลังจากพบการระบาดก็มีการเร่งตรวจหาเชื้อเชิงรุกกลุ่มชาวบ้านรอบโรงงาน 3 หมู่บ้านนะครับ ล่าสุดพบผู้ติดเชื้อแล้ว 138 คนซึ่งรักษาตัวที่บ้านและในศูนย์พักคอยชุมชนครับ ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์ทหารจากค่ายจิรประวัติพร้อมกับบุคลากรทางการแพทย์เข้าดูแลและอำนวยความสะดวกผู้ติดเชื้อโควิด -19 จำนวนกว่า 50 คนที่เดินทางจากกทม.มาถึงค่ายจิรประวัตินะครับก่อนที่จะส่งต่อผู้ป่วยทั้งหมดกลับสู่ภูมิลำเนาและเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลสนามของแต่ละจังหวัด โดยผู้ป่วยกลุ่มล่าสุดเป็นชาวจังหวัดพิษณุโลก 42 คนและจังหวัดตาก 10 คนครับ ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกพลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่ 3 ร่วมปรุงอาหารและแจกจ่ายให้กับชุมชนรอบค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตำบลบ้านคลองอำเภอเมืองพิษณุโลกตามโครงการมีแล้วแบ่งปันเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากการระบาดของโควิด -19 นะครับ เช่นเดียวกับที่จังหวัดน่านครับคณะสงฆ์จังหวัดน่านพร้อมกับภาคีกัลยาณมิตรพิชิตโควิดน่านนำสิ่งของอุปโภคบริโภคและชุดสังฆทานไปมอบให้กับโรงพยาบาลสนามเพื่อที่จะสนับสนุนการดูแลผู้ป่วยและสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ครับ